ครับเมี่ยงข่าครับมื้อนี้ ก็ซื้อแบบเป็นถุงมาสำเร็จ นี่บ่ที่เป็นเมี่ยงข่านี่
นั่นล่ะ
นี่บ่
ได้หน่อยเนาะ
หน่อยอีหลีวะได้หน่อยอีหลีวะ
ได้หน่อยค่ะหน่อยลงผัก
แล้วเขามีหมักม่วงมาให้มีหมักม่วงมาให้แล้วก็
พวกนี้เขามาต่างหาก
บ่มันมาถุงเดียวกันบ่แม่นบ่
เอาง่วงเพิ่นเอาให้เพิ่นเอามา
บ่แล้วก็มีนี่ครับบักมี่บักมี่
เพิ่นเก็บมาแต่สวน
หน่อยค่ะ ผักมาใส่แล้วร่างกาย
แล้วก็มีบักเดือนี่ครับบักเดือนี่แซ่บอีหลีนี่ แล้วก็มีใบ
ใบสะพู
ผักอีเลิศใบชะพู
บักเดือ
มัดถั่ว
แล้วก็มีถั่วฝักยาว
บักเดือคุย คุยสามหน่วยหน่วยทางมา
ใส่อันนี่เดี๋ยวเห็น นี่ครับหำบักมี่
บ่เห็นมันมีบ่ล่ะเงินอีหลีนี่
นี่ครับ นี่หำบักมี่สองหน่วย
ใส่ไอ้มีดเพิ่นอยู่ไสบ่หั่น
เมียงคานี่หมอนวางได้ก่อน
เอามีดมาแม่
หมอนตำเมียงคาซะยังได้ก่อน
ตำเมี่ยงข่าใส่หำบักมี่
บ่แม่น
อิหยังก็
บ่แม่น หักตะไคร้มาสองสามลำ
อิหยังวะ เออ
เออ
ฝานแล้วตำ
หักตาไข่มาสองสามลำ
อ่า
ฝานแล้วตำใส่หำบักมี่
เออนี่ล่ะ
มดแดงส้มผสมอีกที่
นี่ครับเมี่ยงข่า
บ่ล้างดิไม่เป็นสิบ่ ตานที่เด้
นี่ล่ะมันแซ่บสิมันแซ่บแล้วครับมันมีอ่ะเมียงคา
เฮาบ่ต้องล้างยางมันก่อนติ
เอาน้ำมาแช่
เนาะต้องแช่ก่อนมันเป็นยาง
กินได้เลยก็ได้ไม่มีปัญหาดอก
ปลาแล้ว
มันมีอย่างนี้
ไปเข้าไป
บ้านเฮาบ้านอยู่แล้ว
สิกลับบ้านเจ้าของขากันเด้อสิลงไป
เนี่ยแซ่บอีหลีครับมีมันฝาดอะไรมันฝาดเข้ากันนี่คือบักเดียนี่ก็ฝาด
ถ้ามันกินอยู่เด้อ
นี่ครับ
ถ่ายคนนอน
ขายคนแน่เขาว่า
เออถ่ายคนนอนนั่นแน่
เขาคือเอาเคียงมาให้นี่วะ
เขียงข้างหลัง
เออ
อันนี้ผู้ใดนี่มอน
เอาเขียงมาก
สาวเกาหลีครับ
สาวเกาหลี
สาวเกาหลีใต้ เดินทางมา
เพิ่งกลับบ้านครับปีใหม่
ได้2-3 วันนะครับ
ครับผม
ปีหน้าถึงจะไปใหม่ครับ
อันนี้ผู้ใดนี่มอนเนี่ย
อันนี้เป็นน้าสาวครับ
หน้าสาว
เกาหลีเหนือ น้าสาวเดินทางมาจากเกาหลี
เอาพิงไฟพิงไฟต่อ
เอามากินค่ะแม่
เออเห็ดแล้วก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูป
ถ้าร่วมกันเบิร์ดกับผู้ชายกับผู้หญิงสีหลาย
นี่ครับเมียงคาครับมื้อนี้ มีหำหมักมี่ แล้วมีหมักเดีย
มาแหย่กันนั่ง นั่งนี่แหละนั่งข้างใน
จะให้พี่สาวชิมให้
เป็นได้แซ่บบ่ มาสิซิมให้เบิ่ง
เบิ่งครับ ครับผม
อัน
เอาห่อนี้ก่อนบ่
นั่งเป
ครับผม
ห่อนี้เนาะ
กินนี่ค่อยกินเลยกินแบบใดคือก็แซ่บ
ไปเนี่ยไป
เดีย
นี่เอามี
ใส่
นี่นะครับเฮามีนะมันเข้ากันครับสมัยบ้านเฮาก็มีหมัก
บักเดือก็บ่ปาดครึ่งดีกว่า
แม่นแต่มีบักเดือ
เส้น
การ
ใส่ละมีด
ฮัลโหล
กันได้ปะ
กัดเลยครับกัดเลย
มันยังคือบ้านๆ
เออ
ร้องเพลงนี้เหรอ
เอาก็กินทั้งสันได้ล่ะ
มา
ขาดบักเดือมาหาบักมี่บ่ได้อีหลีเมียงคานี่ ถ้ามีบักงิ้วบักงิ้วอ่อนๆนี่แซ่บครับ
สิได้ปะ กินได้ได้บัด
คุยเนี่ย
บ่พอละ
เอาคือบ่ใส่แก้ว
ไปแล้ว
ใช่หรอบ่
อืมพอแล้ว
อ๋อครับ นะผมเดี๋ยวผมซิมกันนะมา
แซ่บแซ่บ อืม
นี่มาไทยนะ
กินก็จังเมี่ยงป่านี่เนาะ
ไทยอะไรนะ อันนี้สูตรผม นี่เขาเคยล็อกกันไปให้เราเมื่อกี้ ยับมาใกล้ๆนี่แหม่มันจะเห็นงามไหมเหนียวลงเหนียวลง
อ่ะคุยคุยคุย
เออ นี่ครับหาบักมี่ครับบักเดือกับพ่อแล้วแซ่บที่สุดแล้ว
อืมทำมีเรื่องมีวะ
มา แซ่บเลย ฮะ
ถ้วยใหญ่ๆเนาะ
จอแซ่บดี เดี๋ยวจะลองเอาครบสูตร
เย็นขาเย็นตีน
อันนี้เขาแถมมาให้ครับ
ตีนเขาด้วย
มีผักอีเลิศ
ไม่มีผู้ใดกินไม่เขากินสองคนเดียว
ลงตีนกันแล้วพวกกู
โอ้ยปลาอีเลิศเฮือนขางเฮือนก่อนนะ
ใส่บักเดือเป็นหน่วยเลย
นั่นเด็ดตีน
แต่บักตัวฟักเงามาใส่เดี๋ยวลองกินนะเดี๋ยวเบิ่งครับ
เอฟเลย ไปเปิดรถนะ
แค่น
แซ่บครับเมียง
แค่นมึงมี
นึกว่าเสียง
แซ่บเลย
ไฟหนวดเท้าคือ
แซ่บ
เลื่อยไปเรื่อย
อืม
อีนี่เป็นตัวแซ่บมาก
แซ่บ
แซ่บดีครับ บักเดืองแซ่บ
โอ้
ครับ
อืม
เอาน้ำแข็งมาใส่แล้ว
อืม
กินอย่างกับเอียดสองคน
อืม
โบเวนเดอร์ตอนต้มน้ำ เอออีนี่อันตรงนั้นนี่มากับเป็นก้อนน้ำแข็ง
ไปอย่างนี้แต่มันกินอะไรเนาะ ปลูกงามๆเลย
ตรงนี้หิมะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำ
มาแต่มันเองไม่กินเด้อ
เดี๋ยวพ่อ
แซ่บเลย
แซ่บดีจานได้หน่อยอันนี้เราเมียงเนาะ
อ่า
เอาอย่างนี้มาลูกไปเก็บไปผ่า
ผ่าด้วย
โอ้ยน้ำลายแตก
ว่า
เทียน ผ่า
เมียงค้าครับ มีอย่างแน่เพื่อน มีอย่างแน่
โอ้
เบิ่งอยู่นะ
มีบักเดือ
อ่า
มันแล้วก็
แต่กับเมียง
ผักอีเลิศ
ทางอีเลิศบักเดือครับเมียงค้าครับ บรรยากาศกลางกองไฟครับ กินเมียงรอบเด็ก พี่นายนี่กินน้ำไหนกับเป็นแต่น้ำลายไหลเขาบอกอันนี้ตำด้วยส้มตำตำเองครับฝีมือพี่นายครับวันนี้ เบิร์ตโตเคยบ่นไหม
ใช่
ถามเจ้าของหมาหนัก
พี่โนสปอร์ต เร็วแม่พี่โนสปอร์ต
เดี๋ยวผมชิมด้วยครับ
เฮ้ยแม่ยังเร็ว เฮ้ยแม่ยังเฮ้ยแม่อู้มัน
เรากินปลาแดกกับผัก ก้านจองย่าง
อืมเลยเหรอ
ขาย ผักก้านจองย่างครับส้มตำครับแต่ว่าส้มตำเฮาบ่มีแล้วเฮาปลาแดกตัวหนึ่งเลย
อ่า เฮ้ยสุดยอดสุดยอด ความแซ่บผมนอนแล้ว
อยากได้ประกอบกับเบิ้งปั๊บ
เดี๋ยวนะครับนะ
อย่างถิ่มโลกกระทะเสิร์ฟอยู่นี่
บอกครับประตูครับ
บ่มี
ประตูครับ
นี่ในมะขามมาสุกแล้วอู้เฮา ลืมเลยว่ะ
ไม่ครับ ไม่แล้วแล้ว
เอ้าใจกินได้ไหมลูก
โอ้ยใหม่แม่ป่านนั้นโมเมน
เอามึงได้นี่ไหม
โมเมนพี่กูใส่ใส่ไปแล้ว
โอ้ถึงปลาแดง ก็กินเนี่ยก็เว้นเนาะนี่แสบเนาะแม่เนาะเกลือ
เอาเอา
เฮียทำ
เนี่ยใส่มึงเสียตรงไหนแม่ มึงถูกผู้ดี
หายแล้วหาก่อน